งั้น
อ่า
นะครับ เราไม่รู้ทำยังไงเหมือนกันนะ
ครับ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเอ่ออยากจะร้องเพลง ด้วยกันอีกสักเพลงหนึ่งไม่รู้จะโอเคหรือเปล่าไหวไหม
อ๋อ เต็มที่เลยครับ
นี่มันนี่มันนี่มันอะไรเนี่ย
อยากมากครับ อ๋อ
ถามหน่อย
อันนี้คือ
ใครใครทำให้เนี่ย
เผอิญนะครับผม เวลาเวลาผมผมจะเลิกงานตอนประมาณสี่โมงเย็นแต่วันนี้ผมทำโอทีฮะเพิ่งเลิกตอนหกโมงเย็นแล้วผมก็ต้องรีบต้องรีบต้องรีบบึ่งรถออกมาจากบริษัทเลยเนี่ยแหละฮะ
อ๋อ พนักงานบริษัทนั่นเอง
ใช่ใช่ครับแต่ผมแกะเนคไทไม่ทันไงพี่ดึงดึงหนึ่งมามันก็เลยเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะอืม
พี่ว่าพี่ว่าเดี๋ยวเราต้องเป็นพนักงานบริษัทด้วยกัน
ครับ อ่าอ่าได้ได้พี่
มันแกะยังไงอะ
ครับ นั่งนั่งก่อนก็ได้นะครับนั่งนั่งนั่งก่อนดีกว่าครับ
นั่งอีกเปลี่ยนวง เฮ้ยเดี๋ยวนะ
พี่
มันเกิดอะไรมัน
ให้ผมช่วยไหมพี่
มันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
มันได้ไหมอ่ะ ติดผิดด้านหรือเปล่า
ซิปอยู่ข้างใน ใครเป็นคนทำครับ
อ่าเอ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 อนั่นแหละพี่ อ่า
อ่ะ นะครับวันนี้นะเราเราก็เพิ่งบึ่งรถมาเหมือนกัน นะครับ รถไฟฟ้ามาหาผู้คน
เนี่ย
นะ เขาบอกว่า
มาหาก็เพราะใจเรียกร้องด้วยนะ
ถูกนะครับเขาบอกว่านางเอกเนี่ยนางเอกหมวยมาก
อุ้ย ครับ
เรื่องนี้นางเอกหมวยมากรถไฟฟ้ามาหาเธอ
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
เขาถามว่าผู้ชายตีเนี่ยใคร
ฮะ
หมายถึงว่าผู้ชายตีตีเนี่ยที่เป็นศิลปินในแกรมมี่เนี่ยมีหลายคนมาก
อ๋อครับ
นะครับ
ครับ
น้องคริสเขาก็ร้องเพลงเหมือนกันเขาก็เป็นศิลปินคนหนึ่ง
ครับ
อะไรเนี่ยฮะ เขาพูดกับดิวไม่ได้พูดทุกคนนะ
อะไรอ่ะ ครับครับ
แต่
ฮะ
แต่ว่า
ฮะ
วันนี้เนี่ยรู้ไหมครับว่าทำไมต้องเป็นรุจกับดิวครับ ก็เพราะว่าพวกเราก็เป็นหนุ่มตีเหมือนกันเห็นไหม
อ่า
ทำตาเล็กสิ เออนั่นแหละ
<laughs>
นะ ทีนี้นะครับวันนี้ก็เลยมีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่อยากจะนำมาร้องคู่กัน นะครับ
ครับ
ก็ หลายๆคนน่าจะเคยฟังมากๆอยู่แล้วแหละเพราะว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่
ใช่
สุดยอด
แบบว่า เหมือนเพลงหากินนะพี่นะ
เขาบอกว่าเป็นเพลงชาติของของดิวเลยนะ
ใช่ครับเพราะว่าตอนที่ผมร้องเพลงกลางคืนสมัยก่อนนี่นะฮะร้องทุกวันวันละสองรอบครับ
ใช่ เพลงอะไรครับ I Will Survive
โอ้โห
ไม่ใช่เหรอ
ก็คงจะมันกันทีเดียวนะฮะ
อ้าวเหรอนะ
ชาติไข่นะ ชาติไข่วะ ชาติไข่กันวะ เออ
ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนไม่รู้นะว่ากันไป
เออ ชาตินี้ชาติหน้าชาติไหนก็ไม่ขอเป็นเพลงชาตินี้แล้วกันนะ
เออนะครับวันนี้นะครับเราก็เลยอยากจะร้องเพลงคู่สักเพลงหนึ่งนะครับเพลงนี้เป็นเพลง่ที่คนร้องเนี่ย
ใช
เป็นพ่อคนแล้วนะ
นะฮะ
แต่ว่าเราอาจจะยังไม่มีลูกแต่ว่าไม่เป็นไรเราเราอยากจะนำมาร้องให้ทุกคนได้ฟังในบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะครับอ้าวเดี๋ยว
ครับ
มีมีมีใครที่พร้อมจะสนุกกับพวกเราบ้างครับ อ่าแล้วคนที่ไม่ยกมือหมายความว่ายังไง
ไม่เชื่อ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 พี่ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่เพราะยังนั่งอยู่กับที่อยู่เลย
ทำไม เอาใหม่ one two three four five I love you อ่ะ เอ้า ก็เป็นเพลงไม่เคยได้ยินเหรอ Bottom Blue ไงคุณ ใช่ไหมอ้าวไม่เคยฟัง
ครับ
เซ็งจริง
อ๋อ
เออ
เออเพลงอะไร
เฮ้ยเพลงศิลปินค่ายเราขายของหน่อยโปรดิวเซอร์คนเดียวกัน
อ่าใช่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 ครับ
อ่ะนะครับเอาใหม่
ฮะ
ใช่ใช่ให้นับให้ไงอ่ะนับนับ
วัน
เฮ้ยทำไมมันไปอย่างเดียวล่ะ
อ้าวหนึ่งสองสามขอเสียงหน่อยแล้ว
รู้สึกไม่ค่อยดังเนอะ
นี่คือสิ่งที่ต้องการ
อ้าวเฮ้ย ช่วยไปหาด้วยกันบ้างได้ไหม
ไม่รู้ งง
ช่วยช่วยไปหาด้วยกันหน่อย เออเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะอ่าเรามาเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกันแล้วกัน
ครับ